สวัสดีค่ะครูอัญชลีใจคงนะคะ ครูฟ้านะคะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีวิธีการแนะนำการใช้อุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านนะคะ นักเรียนไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรื่องอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม้กวาดดอกหญ้า ลักษณะของไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าใช้ทำอะไร ใช้สำหรับกวาดพื้นที่แห้งและเรียบ เช่นพื้นไม้ พื้นปูน เป็นต้นนะคะ สอง ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว ลักษณะของไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวนะคะ ทำจากก้านมะพร้าว วิธีการใช้งาน ใช้กวาดพื้นแห้งและเปียก กวาดใบไม้นะคะ สาม ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น ลักษณะของไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ ทำจากก้านมะพร้าวเหมือนกัน แต่จะไม่ตัดเป็นก้านยาวๆเลย แต่ด้ามจะเป็นด้ามสั้นๆนะคะ ลักษณะการใช้งานใช้เหมือนกันกับไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวเลยนะคะ แต่อันนี้จะใช้บริเวณที่ไม่ใหญ่มาก บริเวณเล็กๆแคบๆนะคะ สี่ค่ะ ไม้ปัดขนไก่ ลักษณะของไม้ปัดขนไก่ วิธีการใช้งานนะคะ ปัดฝุ่นละอองต่างๆ ที่เศษฝุ่นอยู่บนโต๊ะเก้าอี้ หรืออยู่ที่ ทีวีนะคะ ที่บ้านของเราสามารถปัดฝุ่นออกได้เลย โดยใช้ไม้ปัดขนไก่ ห้า ไม้ถูพื้น ลักษณะของไม้ถูพื้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าไว้ถู ไม้ถูพื้นก็มี หลายแบบมากเลยนะคะ การใช้งานใช้ยังไง ใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้น พื้นที่มันมีบริเวณกว้างๆนะคะ ต้องจำเป็นต้องใช้ไม้ถูพื้น หกค่ะ ผ้าคีริ้ว ลักษณะนะคะ เป็นเศษผ้าหรือผ้าต่างๆนะคะ การใช้งาน ใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้นได้นะคะ แต่ต้องเป็นพื้นที่มันบริเวณ ไม่ใหญ่มากเล็กๆนะคะ ไม่งั้นเราก็จะ ถูไม่เสร็จสักที แล้วก็เช็ดทำความสะอาด โต๊ะโซฟานะคะ เจ็ดถังน้ำค่ะ ลักษณะของถังน้ำนะคะ มี ไว้ใส่ น้ำนะคะสำหรับไว้ไปถูพื้นแปดนะคะคือที่ตักผง ที่ตักผงนะคะลักษณะของที่ตักผง ใช้ทำอะไรใช้ตักเศษผงหรือเศษขยะที่มันเล็กๆนะคะฝุ่นละอองต่างๆ ก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับลักษณะของ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเรามาสรุปกันอีกรอบค่ะนักเรียน หนึ่ง ไม้กวาดดอกหญ้า สอง ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว สาม ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น สี่ ไม้ปัดขนไก่ ห้า ไม้ถูพื้น หก ผ้าคีริ้ว เจ็ด ถังน้ำ แปด ที่ตักผง หวังว่าเด็กๆคงจะจำกันได้นะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอ การเลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนสามารถเลือกใช้ให้ถูกวิธีได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน และเลือกอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านให้ถูกวิธีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ